ถ้าคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆสักร้าน ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร เขาก็มีพร้อมให้คุณหมด แถมยังราคาถูกกว่าเติมเอง ไม่มีการคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม สะดวกปลอดภัยไม่โดน refund ย้อนหลัง ร้านนั้นชื่อว่า OverTopup ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีชาว MIR 4 ที่น่ารักทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงการอัปเดต patch นะครับประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 และแล้วเราก็เดินทางมาถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม นี่ก็ใกล้จะครบรอบ 2 ปีของเกม MIR 4 แล้วนะ ไหนใครที่ยังมีชีวิตรอดอยู่จนถึงทุกวันนี้บ้าง ขอเสียงหน่อย <laughs> หลายคนเนี่ยหายไปกับกาลเวลา ยิ่งเกมเปิดนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งแบบหายไปทีละคนทีละคนเรื่อยๆ ยิ่งเซิร์ฟไหนที่มันไม่มีสงครามเนี่ย มันก็ยิ่งแบบ จะทำอะไรดีนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ พัฒนาตัวรอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวด่านใหม่ก็จะเข้ามา หรือสงครามเนี่ยก็อาจจะเข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะว่าอัปเดตเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แต่บอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมาก ทั้งในส่วนของต้นทุนในการใช้อัพพลังต่างๆ รวมไปถึงการปรับสมดุลภายในเกม ซึ่งเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลย เรื่องนี้เป็นการเพิ่มของ login 14 วันเข้ามา ไอ้เจ้าของ login นี้บอกเลยว่ามันดีขึ้นมากเรื่อยๆจริงๆ ใครที่เป็นแฟน MIR 4 มาตั้งแต่เริ่มต้นก็จะสังเกตเห็นว่า เฮ้ย ของรางวัล login เนี่ย มันค่อยๆแบบขยับขึ้นมาตามศักยภาพของผู้เล่น เนี่ย ใครได้เข้ามาก็ลองดูนะว่าเราจะสามารถพัฒนาอะไรไปได้บ้าง แต่บอกเลยว่าถ้ารับจนหมดเนี่ย น่าจะพัฒนาได้หลายอย่างพอสมควร ทั้งในส่วนของเจ้าขวดอ้วนๆเจ้าเนี่ย มันดีมากๆนะ แล้วก็เจ้ากล่องเหล็กมังกรเจ้าตัวเนี้ย อันนี้ก็ดีมากๆเช่นกัน หรือใครที่รอกิ่งสมุนไพรสีแดงตัวเนี้ย ก็ดีมากๆเช่นกัน ไปตอนที่เรื่องที่2กันบ้าง เรื่องนี้เขาได้ทำการเพิ่มสัตว์วิญญาณตัวใหม่เข้ามา มาอีกแล้วท่านผู้ชม ไม่รู้จะมาอะไรกันนักกันหนา ตัวเก่าๆเนี่ยก็ยังไม่ได้เลย เจ้าตัวนี้มีชื่อว่ามันทาทานะ เจ้ามันทาทาเนี่ยมันน่าจะเป็นสัตว์สายฟาร์มโดยเฉพาะ เพราะว่าดูจาก skill ที่2ของมันเนี่ย มันมีการเพิ่ม anti-demon คือต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยได้เปลี่ยนมาใช้ อะไรนะเมนูภาษาอังกฤษ ไม่ใช่กระแดดหรือว่าสดิ้งอะไรนะ <laughs> เพียงแต่ว่าเรากำลังจะทำความคุ้นเคยกับมัน คือมีแพลนที่จะไปต่างประเทศทุกคน ก็เลยคิดว่า เอา มี หลายคนเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดอยากเก่งภาษาอังกฤษ ก็ให้เอาตัวเนี่ยเข้าไปขลุกกับมันเยอะๆ แล้วเราก็จะคุ้นเคยกับมัน แล้วก็จะซึมซับมันโดยปริยาย ตอนนี้ก็เริ่มเนี่ยเปลี่ยนเมนูมาเล่นเป็นภาษาอังกฤษแล้ว Anti Demon Power เนี่ยมันก็คือพลังต่อต้านปีศาจนะ ตัวนี้มันเพิ่ม 10% แล้วก็เพิ่ม drop โชคดี เพิ่ม EXP 18% แน่นอนว่าถ้ามี EXP มี drop โชคดี มีต่อต้านปีศาจสายฟาร์มสุดโต่งเลยครับ ใครได้ตัวนี้ไปถือว่าดีมากๆ อ่ะทีนี้ไปต่อกันที่อัปเดตเรื่องที่ 3 กันบ้าง เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเช่นกัน ใครที่ยังไม่มีเครื่องประดับหลังสวยๆใส่ แนะนำให้เข้ามาที่หัวข้อนี้เลยนะ Outfit and Mount Munch หรือเปล่า ผมอ่านถูกไหม <laughs> ตอนนี้ผมได้ทำการซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็จะอยู่ใน Storage จากนั้นเราก็กดรับครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเครื่องประดับหลังชิ้นนี้มันจะมีความสวยแล้วก็โดดเด่นมากน้อยขนาดไหน นี่เลยทุกคน มันก็ดูจะคล้ายๆกับเจ้าตัวนี้นะ เพียงแต่ว่า มันดูมีสกุลรุนชาติมากกว่า ผมจะลองใส่กับชุดนี้แล้วกัน ชุดสีเหลือง สุดท้ายก็ได้กลับมาใส่ชุดเดิม แล้วก็ อ่ะตัวนี้ เอาเป็นสี เอาสีคล้ายๆกับสีเสื้อดีกว่า สีเหลืองนะ นี่คล้ายพอไหม อุ้ยเหลืองไป เอ้ยเอ้ย นี่ โอเคไหม ทุกคนเอาสีนี้แหละ แจ่มเลยอ่ะ เสื้อก็เหลือง หอกก็เหลือง หลังก็เหลือง แม่ จัดเลยนะ ปั๊บ นี่เราได้หลบหลีกมาอีก5 point ใครที่มีเครื่องประดับหลังเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าค่าหลบหลีกคุณเนี่ย จะเหนือคู่ต่อสู้มากๆ นี่ยังไม่ได้ซื้ออีก4อันเลยนะ รวมเบ็ดเสร็จก็20 point เลยนะครับ ค่าหลบหลีก แล้วดูนี่นะ เราจะออกไปด้านนอก ปุ๊บ ผมเปลี่ยนแล้วนะ ฟับ โอ้โห เดี๋ยวลองลงจากเจ้าแมวตัวนี้ดู ฟึบ นี่ทุกคน เป็นไง โอเคไหม โอ้โห ซูมเข้าไปให้ดู อ่ะนี่เป็นไง เท่ไหม ผมก็ว่าโอเคนะ ฟับ นี่ มาทีนี้มาต่อกันที่อัปเดตเรื่องที่ 4 กันบ้าง เรื่องนี้เขาได้ทำการเพิ่มอีก2สถานะใหม่เข้ามา แต่อย่าเพิ่งตกใจนะไอ้เจ้า2สถานะเนี้ย มันคือการเพิ่มความแม่นยำของ monster แล้วก็เพิ่มหลบหลีก monster แต่เดิมเนี่ยไอ้ตาราง status เนี่ย ผมก็ว่ามันเยอะมากๆแล้วไม่รู้ว่าทางเกมเนี่ยเขาคิดยังไงเขาถึงเพิ่มอีก2ค่านี้เข้ามาและผมได้ทำการเข้าไปดูในระบุคุณสมบัติต่างๆ ปรากฏว่าการระบุคุณสมบัติ ไม่มีค่านี้นะทุกคน มันก็เลยกลายเป็นว่า เราจะหาได้จากที่ไหน หรือแม้แต่ระบบพวกนี้ก็ไม่มีนะ potential ไม่มีนะครับ ไอ้เพิ่มความแม่นยำ monster กับหลบหลีก monster ไม่มีนะ ลองเข้ามาดูแล้วไม่มี แต่ทาง patch อัปเดตเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาบอกว่ามันจะมีมาในแพ็กเกจของสามติ อันเนี้ยขอให้ทุกคนรอติดตามนะ ถ้ามันเพิ่มเข้ามาเนี่ยแพ็คด้านล่างเนี่ยมันจะเพิ่ม ลดความเสียหาย monster แล้วก็เพิ่มแม่นยำ monster และแพ็คด้านล่างเนี่ย มันก็จะเพิ่มแม่นยำ monster เหมือนกัน แล้วมันจะมีการปรับเปลี่ยน buff ตรงนี้ใหม่ด้วย เดี๋ยวรอวันที่1น่าจะมีการปรับเปลี่ยนเข้ามายังไงทุกคนลองเข้ามาส่องดูนะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนของด้านในด้วยก็ได้ ต่อมาอัปเดตเรื่องที่5นะครับอันนี้เขาได้มีการปรับลดต้นทุนในการอัพวัตถุศักดิ์สิทธิ์เข้ามา ไอ้เจ้าวัตถุศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้มันก็คือ ไอ้นี่แหละเนี่ยทุกคนมีใครเข้ามาอัพบ้างหรือยัง ผมบอกเลยนะว่าผมโคตรเสียดายเลยที่ผมทำการอัพไปก่อนหน้านี้และอัพไปเยอะมากๆตอนนี้มันปรับลดต้นทุนลงต้นทุนที่ว่านี้คือ1ระดับความสำเร็จ ถ้าเป็นระดับ1เนี่ยมันยังคงที่อยู่ที่ 80% แต่ของที่ใช้ก็คือ DS เนี่ย Dark Steel แต่เดิม ของเดิมนะมันใช้ 200,000 ตอนนี้ขั้นที่1มันปรับลดลงมาเหลือ 100,000 อันนี้คือดีมากๆใครที่จะทำการอัพช่วงนี้หลังจากนี้ไป คุณจะประหยัดตังในกระเป๋าค่อนข้างเยอะพอสมควร และถ้าเป็นขั้นที่2เนี่ย อันนี้นะขั้นที่2 stage ที่2แต่เดิมเนี่ยระดับความสำเร็จมันจะอยู่ที่ 60% ตอนนี้มันเปลี่ยนเพิ่มขึ้นมาเป็น 70% นะครับ แล้วก็ Dark Steel ที่ใช้เนี่ย อันเดิมมันใช้ 300,000 เลยนะ ต่อการอัพ 1 ครั้ง ตอนนี้มันปรับลดลงมาเหลือ 120,000 ถ้าเทียบเนี่ยก็คือสามารถเทียบได้จากในตารางนี้เลย ที่เขาให้มาใน patch อัปเดต ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูได้นะ ว่าแต่ละขั้นแต่ละ step เนี่ยมันใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าการปรับครั้งนี้คือดีมากจริงๆ ผมชอบมากๆ แต่ผมได้ทำการอัพไปแล้วอ่ะ ก็แอบเสียดายนิดนึง แต่ไม่เป็นไร อ่ะทีนี้เราไปต่อกันที่การอัปเดตหัวข้อที่ 6 กันบ้าง เจ้าตัวนี้ก็คือมีการปรับสมดุลภายในเกมทุกคน ปรับสมดุลในที่นี้มีการปรับหลายๆอย่างเลย อย่างแรกก็คือในหอคอยมังกร ถ้าเราคลิกมาที่ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ไปนานมากๆแล้วนะ เจ้าหอคอยมังกร หอคอยมังกรเนี่ย มันมีการปรับในส่วนตรงนี้นะทุกคน จะบอกว่ายังไงดี ชั้น 1 ถึงชั้นที่ 4 น้ำแร่หินม่วงกับโสมหิมานิรันดร์ ใครที่มีการอัพสภาวะร่างกายหรือแม้แต่พลังชีขึ้นไประดับที่สูงๆเนี่ย อัตราการ drop ของ2ชิ้นเนี้ย มันได้ถูกเพิ่มเข้ามาในหอคอยมังกรชั้นที่ 1 แล้วก็ชั้นที่ 4 น้ำมัน แร่หินม่วงมันก็คือเจ้าตัวนี้แหละไอ้ขวดอ้วนๆ แล้วก็โสมหิมานิรันดร์ก็คือเจ้าตัวเนี้ย ต่อไปนี้ใครที่ต้องการหา สมมติว่าคุณ craft ออกมาแล้วมันได้น้อยมากๆ คุณขึ้นไปหาที่หอคอยมังกรเลยนะเขาได้ทำการเพิ่มอัตราการ drop นอกจากอัตราการ drop แล้วเนี่ยเขายังได้เพิ่มในส่วนของการเก็บหญ้าแดงทุกคน หญ้าแดง ก็มีโอกาสได้ของเจ้าพวกนี้แต่เดิมเราต้องไปขุดใช่ไหม ขุดเนี่ยมันอาจจะได้อะไรนะ ไออันเนี้ย แต่ต่อไปเก็บหญ้าแดงก็มีโอกาสที่จะได้เจ้าตัวนี้เหมือนกัน เนี่ย นี่ แต่เดิมเนี่ยการเก็บหญ้าแดงไม่ได้นะ เดี๋ยวทุกคนลองไปเก็บดูแล้วมาบอกผมหน่อยแล้วกันใครที่ขึ้นหอคอยมังกรบ่อยๆอันต่อมาที่เขาทำการปรับสมดุลก็คือ เพิ่มโอกาส drop ตราประทับแห่งป่าปาม เจ้าตัวนี้มันก็คือ item ตัวนี้ทุกคนที่แบบ นานๆมันจะ drop มาที เนี่ยไอตาประทับตัวเนี้ยเขาเพิ่มโอกาส drop แต่ไม่รู้ว่าเพิ่มในที่เนี้ยเพิ่มไปกี่เปอร์เซ็นต์เพิ่ม 1% หรือเปล่าหรือ 2% ปกติเนี่ย ตั้งแต่ผมเข้าป่าปามมานะผมเพิ่งได้แค่ป้ายเดียวเอง แล้วทุกคนน่ะได้สูงสุดกี่ป้าย ตอนนี้เขาเพิ่มโอกาส drop แล้วนะยังไงลองเข้าไปในป่าปามแล้วทิ้งตัวไว้ดูว่ามันจะตกเยอะกว่าเดิมไหม อันต่อมาที่เขาทำการปรับสมดุลเนี่ยก็คือ เพิ่มโอกาส drop กล่องเหล็กมังกร จากบอสเขาวงกต9มังกรแล้วก็หุบเขาสาบแช่งลี้ลับ เจ้า map พวกนี้ผมยังไปไม่ถึงเลยทุกคนมันก็คือเนี่ยพื้นที่ snow area ตรงนี้แหละ หุบเขา9มังกรเนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้มั้งเนี่ยไออันนี้ทุ่งหิมะ9มังกร หุบเขา น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า <laughs> อันที่มีบอสนั่นแหละทุกคน บอสเนี่ยไอชั้น4ไหม เนี่ย 4F เนี่ย ตัวนี้แหละเนี่ยบอสเขาวงกต9มังกรแล้วก็หุบเขา โอเคน่าจะเป็นบอสตัวนี้ มันมีโอกาส drop กล่องเหล็กมังกรนะทุกคน ยังไงใครที่สามารถไปถึง ก็บอกผมหน่อยละกันว่าโอกาสที่ได้เนี่ยมันเยอะขึ้นมากขนาดไหน ต่อมาที่เขาทำการปรับสมดุลนะก็คือเขาปรับลดความยากของบอสครูแกน เจ้าบอสครูแกนเนี่ยมันน่าจะอยู่ใน mission หรือเปล่า mission ไอ้อะไรนะ นี่หุบเขาบอสครูแกน อาบาดอน เอ้ยใช่ไหมอะทุกคนมันอยู่ตรงไหนฮะ บอสกลูแคน กูแคนผมก็จำชื่อมันไม่ได้นะ มันน่าจะอยู่ใน อะไรอะ รู้แต่ว่ามันเป็นเจ้าบอสอันนั้นแหละครูแกนนะทุกคนเขาปรับลดระดับความยากลงมายังไงลองไปดูนะ มันน่าจะชื่อ <laughs> นี่แหละพอเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาอังกฤษแล้วแบบ อะไรวะเนี่ย ทุกคนเอาเป็นว่าบอสตัวนั้นนั่นแหละมันปรับลดระดับความยากลงจากที่แต่ก่อนทุกคนตีครึ่งชั่วโมงใช่ไหมมันอาจจะเหลือตี10นาที20นาทีก็ตายแล้วแบบเนี้ย แล้วก็ต่อมาการปรับสมดุลภายในเกมเขาไปปรับในส่วนของการทำสงคราม สงครามในที่นี้มันก็คือ อะไรอะที่มันอยู่ในเหมืองเนี่ยทุกคน เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูนะในเหมืองบิชอน มันจะอยู่ตรง บิชอนแวลู ใช่ไหมไอ้วอลเล่ มุ้ย <laughs> เนี่ย ไอ้แท่นบูชาแห่งความมืดตรงเนี้ย นี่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 แท่นม่วงๆตรงนี้นะ ทางผู้พัฒนาเนี่ยบอกว่าแถบพลังจะถูกปรับเปลี่ยนไป แต่ไม่รู้ว่าปรับให้มันเพิ่มขึ้นหรือปรับให้มันน้อยลง ใครที่ทำการเฝ้าเหมืองอยู่ลองเข้าไปดูนะว่าการปรับครั้งนี้ของมันเนี่ยปรับให้ พลังมันเพิ่มขึ้นหรือปรับให้พลังมันลดลง และต่อมาที่เขาทำการปรับเนี่ยก็คือปรับลดระดับความยากของการปล้นสะดมบิชอน ปล้นสะดมบิชอนมันน่าจะอยู่ที่หัวข้ออันนี้หรือเปล่า ปล้นสะดมบิชอนทุกคนมันมี quest อยู่นะถ้าผมจำไม่ผิด นี่ไงบิชอน Castle นี่แหละกิจกรรมเนี้ยปล้นสะดมบิชอนทุกคน ไอ้เจ้ากิจกรรมเนี้ยเขามีการปรับลดระดับความยากของมันลงมา เดี๋ยวถ้าถึงวันศุกร์นะ ต้องลองเข้าไปส่องแล้วล่ะ เผลอๆเนี่ยอาจจะโดนต่างเซิร์ฟมาบุกโจมตีขอให้ระวังไว้ดีๆการปรับลดความยากของมันครั้งนี้ มันน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่แน่นอน อาจจะทะลวงเข้าไปได้ง่ายๆแบบประตูพังได้ง่ายๆบอสตายได้ง่ายๆ แล้วก็เหลือให้พวกเราเนี่ยตีกันแย่งหีบแบบเนี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ต่อมาที่เขาทำการปรับสมดุลภายในเกมยังไม่หมดนะทุกคนยังไม่หมดนะ ตัวนี้เป็นสิ่งที่ผมยังงงมากๆก็คือ ไอ้เจ้าขวดอ้วนๆเมื่อกี้ กับ เนี่ยกระโสมหิมะนิรันดร์ สองตัวเนี้ยทางแพทอัปเดตเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า สามารถหาซื้อได้ง่ายขึ้นจากวัสดุการรวบรวมในจัตุรัสเวทมนต์แล้วก็ลับแลชั้น 4 ถึง 9 มันคืออะไรทุกคนผมอ่านแล้วผมก็ยังไม่เข้าใจนะ หมายถึงว่ามันสามารถหาได้ง่ายขึ้นหรอหรือว่ายังไงนี่ไง มันเพิ่มเจ้าตัวนี้เข้ามาหรือเปล่าหรือมันมีอยู่แล้วผมไม่ค่อยได้เปิดดูนะ ลองไปดูนะครับชั้น 4 ถึงชั้น 9 แน่นอนว่า มันน่าจะทำให้ drop ง่ายขึ้น แต่มันเขียนกำกวมมากเลยมันเขียนว่าสามารถหาซื้อได้ง่ายขึ้น จากวัสดุการรวบรวม คืออะไร ถ้าใครรู้บอกผมหน่อยละกันการปรับสมดุลครั้งนี้ และต่อมามีการปรับลดระดับความยากในบททดสอบ หลายคนเนี่ย <laughs> ยังไม่คุ้นชินกับคำว่าบททดสอบนะ บททดสอบในที่นี้มันก็คือภารกิจลึกลับอันเดิมนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนชื่อขึ้นมาเป็นบททดสอบ ต่อไปนี้ใครที่ยังไม่ทำภารกิจลึกลับนะคุณถือว่าคุณเป็นคนผู้เล่นที่โชคดีมากๆรวมถึงผมด้วยผมก็ดองไว้เหมือนกันยังไม่ได้ทำภารกิจไหนที่มันจะต้องมีการตีม่อนมากกว่า100ตัวขึ้นไป เขาจะปรับลดทั้งหมด ให้เหลือแค่50ตัวดีไหมปรบมือ ใครที่กำลังตีอยู่ตอนนี้นะ ไม่ต้องสงสัยนะครับถ้ามันเหลือแค่50ตัว ต่อมาเนี่ยเขาได้มีการปรับ นะอัปเดตที่ 8 เนี่ย หัวข้อที่ 8 นะเขาได้มีการปรับร้านค้า NPC ซึ่งร้านค้าพวกนี้มันอยู่ในหมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูงทุกคน และตัวที่ปรับตัวแรกเนี่ยมันก็คือแลมเปอร์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการปรับครั้งนี้เขาเพิ่มอะไรเข้ามาบ้าง และตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าแลมเปอร์เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราลองคลิกดูเนี่ยแต่เดิมมันจะตันจุดลุดอยู่แค่นี้แหละ แต่ตอนนี้มันมีการเพิ่มของเข้ามาอีก 4 อย่าง 4 อย่างนี้ต้องใช้ Dark Steel นะในการซื้อ ก็คือพวกตั๋วอัญเชิญ สมบัติวิญญาณเนี่ยอันนี้สมบัติวิญญาณแล้วก็อันนี้ตั๋วอัญเชิญหินเวท แล้วก็เราสามารถแลกน้ำมันเจ้าตัวนี้ได้ด้วยรวมไปถึงโสมหิมะ ใครที่กำลังตามหาหรือไม่รู้ว่าจะเอา Dark Steel ไปใช้ทำอะไร เอามาถลุงตรงนี้ได้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถหาเจ้าขวดนี้ได้แล้วก็หาเจ้าโสมหิมะตัวนี้ได้ ต่อมาสิ่งที่ทำการปรับไปก็คือ เจ้าม่อนที่ชื่อว่าซูมาซอนตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะทุกคน ไอ้เจ้าซูมาซอนเนี่ยมันขึ้นชื่อตรงคำว่าไข่ไฮด้าถ้าได้ยินไข่ไฮด้าทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่ามันใช้แลกอะไรโคตรดีอ่ะ แต่เดิมเนี่ยอันนี้นะ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเวลามีไข่ไฮด้าทุกคนก็จะเอามาแลกเจ้าตัวนี้ใช่ไหม อันเดิม190ได้1กล่องนะ190ใบเนี่ยไข่ แต่ตอนนี้มันปรับลดลงมาเหลือ95แล้วครับ และตัวนี้ปรับลดลงมาเหลือ900โคตรตระดี มันน่าจะปรับได้ตั้งนานแล้วหรือเหลือแค่50ก็ยิ่งดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำการแลกเลยแล้วกันโอ้โหได้มาตั้ง11กล่องนะทุกคน มี 1,045 ลูกไข่ไฮด้าอ่ะกดเลย อ้าวแล้วผมทำไมไม่กดแบบนี้วะมันน่าจะถูกกว่าไหมถูกกว่า50อันน่ะคิดไม่ทันอีกแล้ว <laughs> ช่างมันเถอะ <laughs> ยังไม่หมดนะการปรับสมดุลเกม มันยังมีในส่วนของ ผู้แลกเปลี่ยน Dark Steel เอ๊ะผู้แลกเปลี่ยน Dark Steel เนี่ยมันเพิ่มอะไรเดี๋ยวผมพาวาร์ปไปดู มันน่าจะเพิ่มในส่วนของ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนะผู้แลกเปลี่ยน Dark Steel มันจะอยู่ด้านบน และสิ่งที่เขาทำการปรับเปลี่ยนไปน่าจะเป็นวัตถุดิบในการแลกของอะทุกคน มันก็คือแป้งวาววับแล้วก็น้ำอมฤตแต่เดิมเนี่ยมันไม่ได้ปรับลดนะมันปรับเพิ่ม <laughs> อันเดิมเนี่ยคือมันใช้ Dark Steel เนี่ย 2,000 ได้ 1 อัน แต่ตอนนี้มันปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 2,500 เพื่อ แค่นี้ก็แบบหาใช้ยากมากๆแล้วยังมาปรับเพิ่มอีก ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ และอันต่อมาที่มันทำการปรับเปลี่ยนก็คือของในร้านค้า มันคือตั๋วแปลงร่างทุกคน ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังมีคนได้ใช้อยู่ไหมเจ้าตั๋วใบนี้ มันน่าจะอยู่ที่หัวข้อ นี่ไงนี่ไง แต่เดิมเนี่ยมันใช้ 200 ทอง แต่ตอนนี้ มันปรับเป็นแบบนี้ถาวรแล้วนะ ก็คือใช้ 500,000 Dark Steel แปลว่าต่อไปเราอาจจะเห็นนักฆ่าเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะแต่เดิมมันใช้ 200 ทอง มันไม่มีคนกด มันขายไม่ออก มันก็เลยต้องปรับลดลง เนี่ยทำถูกแล้ว มันน่าจะทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว จริงๆใช้ Dark ทั้งหมดเลยก็ได้นะ <laughs> ไม่ขัดศรัทธา อันสุดท้ายนะครับ ที่เขาทำการปรับ สมดุลภายในเกมก็คือ เซิร์ฟเวอร์ปราบปราม จริงๆไม่ควรเรียกว่าปรับสมดุลภายในเกม ไอ้เจ้าเซิร์ฟเวอร์ปราบปรามเนี่ย เขาเพิ่มของ2อย่างมาให้เราแลก ของ2อย่างนี้มันก็คือเจ้าตัวเนี้ย ม้วนคาถาเรียกปีศาจ เดี๋ยวนะ มันต้องอยู่ตรงไหนฮะ เนี่ย ม้วนคาถาเรียกปีศาจ มันสามารถแลกได้ในเซิร์ฟเวอร์ปราบปรามนะทุกคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ ดีมากๆเลยก็คือเศษดาบเก่า เศษดาบเก่า เศษดาบเก่า มันจะต้องอยู่ที่ หัวข้อไหนวะ แต่ว่า เศษดาบเก่าเนี่ย ผมน่าจะเก็บไว้ในคลัง ถ้าใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมพาไปดู ชึบ นี่เศษดาบเก่าแต่ก่อนเราต้องไปดึงที่ห้องผนึกใช่ไหมต่อไปไม่ต้องแล้วนะมันสามารถไปแลกได้ในพื้นที่ป่าปามนะทุกคนเนี่ยเจ้าตัวเอ้ย เอา นี่แหละนี่แหละนี่เจ้าเศษดาบเก่าตัวเนี้ย มันสามารถไปแลกในพื้นที่ป่าปามได้แล้วนะ ไม่ต้องไปรอต่อแถวกันในห้องผนึกแล้ว และอันไอเทมที่ใช้แลกก็คือเจ้าเกล็ดตัวเนี้ย ไม่ต้องกลัวว่ามันใช้เยอะใครที่เข้าไปเซิร์ฟเวอร์ปราบปรามได้ลองไปส่องดู NPC ชื่อว่าออมจินโฮ ตัวนั้นแหละมันใช้แลก และบอกเลยว่าใช้น้อยมากๆแปลว่าหลังจากนี้ต่อไปเราจะต้องเข้าเซิร์ฟเวอร์ปราบปรามให้มากขึ้นเพื่อไปเอาเจ้าตัวนี้มาแลกเศษดาบเก่า หรือจะแลกม้วนคาถาเรียกปีศาจก็ได้ เอาไว้ไปแบบ เปิดบอส ฟาร์มกล่อง อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว bye bye